ค่ะทุกคนวันนี้นะคะมนุษย์ก็จะมาจ่มนิดนึงนะคะ ก็แอบมาเมาท์มอย <laughs> นิดนึงก็แล้วกันเนาะพอดีว่าวันนี้มนุษย์สั่ง หลายวันแล้วล่ะสั่งของออนไลน์ไปแล้วทีเนี้ย วันนี้ของมันจะต้องมาถึงแล้วอะไรประมาณเนี้ยทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าจริงๆเราแม่นุชอยู่บ้านทั้งวันนะคะแล้วว่าเสี้ยวช่วงจังหวะที่แม่นุชออกไปรับลูกนะคะก็คือเกิดของมาส่งตลอดเลยนะคะคือแบบมากดเรียกเรื่องของเรื่องคือเพื่อนบ้านเนี่ยโทรหาสามีแล้วสามีโทรหาแม่นุชคือเรื่องใหญ่มากนะคะเหมือนเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากๆเลยนะคะเราสั่งของตอนดึกด้วยนะตอนเหมือนประมาณว่าจิ้มของอยู่คนเดียวเที่ยงคืนอะไรประมาณเนี้ย หลังจากนั้นเวลาของมาโอ้โหรู้กันทั้งตึกนะคะรู้กันทั้งตึกว่านี่สั่งอะไรนะคะสามีก็บ่นนะคะสามีก็บ่นว่าเนี่ยเธอเลิกสั่งของแบบเก็บเงินปลายทางได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยซึ่งของที่มนุษย์สั่งน่ะมาจากบริษัท Zalando นะคะแล้วก็ของเนี่ยก็คือสามารถที่จะจ่ายเงินสดปลายทางได้ก็คือไปรษณีย์เนี่ยมาส่งเราก็จ่ายเงินให้กับไปรษณีย์ไปอะไรประมาณนั้นซึ่งมนุษย์ก็มองว่ามันก็สะดวกดีอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ไม่ได้เก็บค่าชาร์จด้วยอะไรเงี้ยแม่นุชก็เลยแบบว่าสะดวกแบบเนี้ย ที่เรื่องของเรื่องคือแม่นุชออกจากบ้านไปนะคะไปรับลูกประมาณเที่ยงครึ่ง นะคะออกจากบ้านไปเนี่ยในระหว่างที่ออกไปเนี่ยเจอเพื่อนบ้านอยู่ข้างล่างพอดีก็คือเขากำลังเตรียมตัวที่จะออกจากบ้านเหมือนกันนะคะมีรถเข็นลูกนู่นนี่นั่นกำลังจัดเตรียมของอะไรของเขาอะนะ คือแม่นุชออกจากบ้านไปยังไม่ถึงแบบ เสี้ยวนาทีเลยมั้งนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย บริษัทไปรษณีย์เนี่ยมาสรุปมาปุ๊บเพื่อนบ้านคนเนี้ยที่เขาเข็นไอ้ดูลูกเตรียมของอะไรประมาณเนี้ย โทรหาสามีดิฉันเนี่ยค่ะทุกคนนะคะก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าโอ๊ยเธอเนี่ยสามีก็บ่นนะเนี่ยเลิกสั่งของออนไลน์ได้แล้วหมายถึงว่าสั่งของแบบ เก็บเงินปลายทางอ่ะวุ่นวายมากเลยนู่นนี่นั่นไอ้เราก็แบบว่าโอ้โหอารมณ์มาเลยอารมณ์ขึ้นทั้งโกรธไปรษณีย์นะคะแล้วก็แบบสามีก็มาแบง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 ใส่เราอะไรประมาณเนี้ย คือเรื่องของเรื่องอ่ะเราอยู่บ้านทั้งวันนะคะคือบ่นนิดนึงทุกครั้งเลยนะคะไปรษณีย์เนี่ยอยู่บ้านทั้งวันเดินอยู่บ้านอ่ะ ไม่มีใครมากดกิ่งเรียกนะคะทุกคน เวลาที่จะออกจากบ้านไปทิ้งขยะก็ได้หรืออะไรคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องรับของเราไม่ออกไปนานหรอก ออกไปทิ้งขยะบ้างละหรือไปรับลูกเนี่ย5 นาทีอะไรประมาณเนี้ยมากดกิ่งเรียกนะคะ และที่พีคไปกว่านั้นคืออยู่บ้านทั้งวันนะไม่มีมากด แต่เวลาฉันแบบว่าจะอาบน้ำจะเข้าห้องน้ำจะอึจะอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องใช้เวลานานอ่ะเอ๊ะมาแล้วกดกิ่งมาแล้วคือแบบว่าอยู่ทั้งวันเดินทั้งวันชะโงกทั้งวันนะคะทุกคนชะโงกดูหน้าต่างทั้งวันว่ารถมายังรถมายังนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราสั่งของเราจะพะวงเราจะแบบเรารู้ว่าเดี๋ยวของมาส่งเดี๋ยวไม่อยู่มันนู่นนี่มันนั่นมันวุ่นวายนะคะทุกคนเนี่ยคือแบบว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่แบบว่า แม่นุชแบบน้อยมากเลยวันนี้นะทั้งเมนจะมานะทุกคนมันเลยอารมณ์มันแบบตีนะคะแล้วสามีก็แบบแบงแบงแบงใส่นะคะก็แบบว่าเรารู้สึกว่าแบบ ลมมาเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเขียน <laughs> จดหมายน้อยให้บริษัทไปรษณีย์นิดนึงนะคะ แบบว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาเวลาเดิมนะคิดว่า คือเวลาที่ดิฉันไม่อยู่บ้านแต่ต้องไปรับลูกอีกพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวดูนะมาเวลาเดิมเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวจะเขียนจดหมายน้อยติดเอาไว้ คือแม่นุชอะไม่ได้คือปกติถ้าเกิดออกจากบ้านเนี่ยจะเขียนเหมือนเบอร์โทรติดไว้ว่าเออเนี่ยฉันไม่อยู่นะ10นาที10นาทีจริงๆทุกคน แล้วมันมาช่วงนั้นจริงๆ คือมันน่าโมโหไหมเนี่ยแบบว่า คือบอกตัวเองนะว่าเออใจเย็นใจเย็น แต่วันนี้มันด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ อารมณ์แบบทั้งโอ้โหแบบ มันไม่ได้ใช่ครั้งเดียวนะทุกคนแบบ อันนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเออเหมือนเพลินจังหวะของเราอ่ะเขาเรียกอะไรนะซวยอ่ะเออจะบอกว่าไงดีซวยอยู่ทั้งวันอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆก็แบบว่าจะเข้าห้องน้ำจะสระผมบางทีแบบมากดกิ่งเรียกผมเขาเรียกว่าอะไรอะฟอง ไอเนี่ยเต็มหัวเลยอะฟองสบู่อะ คือแบบโอ๊ยอะไรชีวิตฉันมันจะแบบว่าแจ็คพอตขนาดนี้นะ เนี่ยค่ะก็เป็นปัญหาของการสั่งซื้อออนไลน์นะโดยเฉพาะที่แบบว่าต้องอยู่บ้านคนเดียวทุกคนเพราะว่าสามีไปทำงานเนาะเราก็อยู่บ้านคนเดียวทำอะไรก็หรือออกจากบ้านไปทิ้งบ้านไว้ไม่มีคนอยู่ก็คือแบบว่าจบนะคะจบเฮต้องรออีกวันหนึ่งนั่นหมายความว่าอีกวันหนึ่งอ่ะคุณก็ไม่สามารถที่จะแบบไปทำธุระป่าปังได้เข้าใจปะ คือเพราะว่ามันไม่รู้จะมาเมื่อไหร่อ่ะเออเนี่ยปัญหามันตรงเนี้ยแล้วแบบ พอเราอยู่บ้านก็แบบ มาเมื่อไหร่มากี่โมงเราก็ทำนู่นนี่กับข้าวนู่นนี่ไปชะโงกหน้าต่างเหมือนแบบประมาณว่าแบบรอแบบหนุ่มนะหนุ่มจะมาหาอะไรประมาณเนี้ย เออนั่นแหละไปรษณีย์เนี่ยเป็นหนุ่มคนเดียวเลยนะที่แบบว่าตั้งหน้าตั้งตารอที่สุดอะ แต่รอแล้วรอเล่าเจ้าก็ไม่มาแต่เวลาฉันออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยแม่งมาทันทีเลยนะแบบโอ้โหแบบ เฮ้ยอยากจะแบบว่าโมโหว่ะทุกคนแบบบางทีแบบ คือจังหวะมันแบบมันอะไรจะโป๊ะเชะขนาดนั้นเองเห็นค่าเหรอเองส่องวิดีโอ <laughs> ให้เห็นฉันเหรอว่าฉันกำลังจะออกแล้วกูมาทันทีเลยโอ้โหแบบ คือทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมนุษย์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคือพยายามแบบไม่อยากที่จะแบบอะไรอะไรอะ ถ้าเกิดว่าแบบรู้สึกโมโหหรือต้องมาระบายอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่อยากที่จะแบบว่าแบบแบ่งบางทีเราแบบอารมณ์แบบโหยวันนี้ทั้งวันเลยนะพยายามพยุงตัวเองนะว่า ลดความโกรธลงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบเพื่อนที่โพสเฟซนะแม่นุชก็โพสเฟซระบายไปด้วยเพื่อนก็แบบว่าอย่าโกรธเดี๋ยวแก่ <laughs> ไอเราก็แบบว่า ก็จริงเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบ มันอดไม่ได้จริงๆนะวันนี้ทุกคนแบบว่ามนุษย์แบบ มันจี๊ดจี๊ดจี๊ดเลยนะวันนี้แบบว่าโหยแบบแค่เสี้ยวนาทีอ่ะแกแบบจะมาหลังจากนั้นหรือก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้นะ เนี่ยค่ะทุกคนปัญหานะคะในการสั่งของออนไลน์ของมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะเราไม่มีบ้านไม่มีใครอยู่บ้าน standby นะก็จะแบบว่า ออกจากบ้านไม่ได้นะคะ ออกไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดออกไปเนี่ยมันมาทันทีนะบอกเลย บางทีเราแบบเอ้ยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนจะมาไหมวะจะกดกริ่งไหมวะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่กล้าทำธุระปะปังตัวเองอะไม่กล้าอาบน้ำอะเดี๋ยวอาบน้ำแม่งมาอะไรประมาณเนี้ยคือไม่รู้จะกะเวลาช่วงไหน คือบอกว่ามาส่งวันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่ากี่โมงไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือวนไปเรื่อยอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ ก็นะคะแม่นุชก็มาบ่นให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนิดนึงแล้วกันเนาะปัญหาของการสั่งของออนไลน์นะมีเพื่อนคนไหนอ่ะเจอแจ็คพอตแบบแม่นุชบ้างไหมอ่ะ นะแบบว่ารอทั้งวันเจ้าก็ไม่มาแต่เวลาที่แบบว่าทำธุระปะปังส่วนตัวหรือแบบออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ยมีใครแบบว่าเจอปัญหานี้บ้างไหมอ่ะเม้นมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยดีว่าแบบว่าไปรษณีย์ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นไงกันบ้างนะคะประเทศที่เพื่อนๆอยู่หรือที่เมืองไทยก็ดีอะไรประมาณเนี้ย บางทีแบบโอ้โหสั่งของ10กว่ากล่องอะไรประมาณนี้กว่าจะมาแต่ละเจ้ากว่าจะครบกว่าจะนู่นจะนี่นะจริงๆแล้วมนุษย์สั่งทีละแบบกล่อง2กล่องเพื่อให้รู้ว่ามันเมื่อไหร่มันจะมาอะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นเราก็ manage ตัวเองไม่ได้ไง แบบถ้าเกิดเลอะเทอะสั่งนู่นนี่อ้าวตายแล้วฉันต้องออกไปบ้านไปนู่นไปนี่ไปซื้อของไปอะไรไปไม่ได้นะสามีก็บ่นทุกคนแบบสามีก็บ่นแบบโอ้วุ่นวายนะเนี่ยแบบว่าชีวิตแบบว่า manage อะไรก็ไม่ได้เวลาอะไรแบบเละเทะไปหมดเลยอย่างเงี้ย เรื่องของเรื่องพีคสุดๆก็คือ เราอะสั่งของชิ้นนิดเดียว รู้ทั้งตึกนี่คือแบบว่า <laughs> คือแอบโกรธตรงเนี้ยที่แบบวุ่นวายจนขนาดเพื่อนบ้านต้องโทรหาสามีว่านู่นนี่ของมาส่งนั่นนี่โอ้ เวรกรรม เวรกรรมของอีฉันนะซื้อของออนไลน์ก็ไม่ได้ค่ะทุกคน ก็เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้มนุษย์ก็ปิดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะว่าบ่นมาจ่มมาระบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันวันนี้ก็ ขอตัวลาไปแล้วนะไปดูลูกๆต่อนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ